ครับวันนี้ผมก็สิ มาพ้อกับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเนาะ ผมก็ เบิ่งใน YouTube เนาะ <laughs> คุณแม่เรานำเสนอดีดีแต่มื้อนี้ผมมาลุงคมคนอุบล ทำไปทำมาเป็นคนทั้งบ้านเดียวกันครับทั้งอุบลเนี่ยทั้งศรีสะเกษเนี่ยนะครับก็เสียงอีพ่อนำเสนออะไรมื้อนี้ <laughs> เอาอีพ่อกันเนาะ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาคุณพ่อยังก่อน
พ่อเสนียนสนิทพันธ์ครับ
ครับโอ้บ้านเกิดอยู่ไสก่อบ้านเกิด
บ้านเกิดอยู่อำเภอวาริน
อำเภอวาริน
บ้านโนนใหญ่
บ้านโนนใหญ่ วัดวนเนาะ
ตำบลสาสมิงอำเภอวารินพุ่น
ทั้งเดียวกันผมอยู่พิมูลเด้อ
ครับรอ
ผมอยู่พิมูล อันมาอยู่สุรินทร์สิดอกใหญ่มาพอมาอยู่ดนแล้วบ่นี้
ผมมาตั้งแต่ปีพศ24
พาพี่น้องพาลูกพาหลานมาอยู่เลยโอ้หลายปี
ครับ เลย
ท่านเจริญนะครับเนาะ
ครับ
ตำบลพันแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ
ครับผม
ครับนี่คุณพ่อเพิ่นนะครับอย่างน้อยผมจะสิ ให้คุณพ่อย่างเบิ่ง นะครับ นี่ครับโอ้ยมันจังหวะดีครับลุงคมมาเห็นหมาก ปาดเหย้าครับครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นกระปลูกเป็นสองแถวเนาะ บักทั่วสองแถวโพดอีก แถวหนึ่งบักแตง บักแตงอีกแถวหนึ่ง แต่ว่าเหย้า เหย้าถ้าผมเนี่ยครับพ่อแม่จะเฝ้ายังไม่เลยเดี๋ยวผมไทย โอ้ครับนี่ บรรยากาศครับนี่ เอาอธิบายไปเลย
ว่าบ่เป็น
ปลูกดนหรือเปล่าครับนี่ มัน
ปลูกประมาณ2 เดือน
2 เดือน
ครับ2 เดือนก็เดือนย่างก็เดือนที่3ก็เก็บเกี่ยวนะครับ
โอ้ ยกล่องขึ้นวะ
ให้รถเข้ามายกล่องไข่
โอ้ครับครับ
ยกมาล่องไห้
ตรงนี้ครับพี่น้องมาคนน่ะ พุทธถูกหูลูกตาเลยผลยาวครับ
พอดีเลย เจ้านายมาช่วงนี้
ครับครับ
พอดีเลยเห็นหน่วยมัน มาเที่ยวก่อนนั่นผู้คนมาเที่ยวก่อนเห็นแต่ใบ มันก็ลักขึ้นเพียง
คุณอิ๋วคุณอิ๋วหวนขึ้นล่างเพิ่นมา
ครับ
อิ๋วหวนขึ้นล่างมาเพิ่น
บอกอยู่
เพิ่นนั่นมาก่อนครับ ผมก็มาน้ำเพิ่นนี่แหละ น้ำห้อยเพิ่นมาแล้วโอ้คักอยู่ดี
ใส่ใส่
ได้บักแตงนี่เปิดบวกคอมกันกับบักทั่วบ่ยาย
อันนี้พร้อมกันครับ
ตัวนี้พร้อมกันอยู่กับตัว
หลังหน่อยหนึ่งเก็บลง
เก็บจนเบิดรุ่นล่ะ
เก็บลงไว้นั่น
โอ้ ปลูกหลังน้อยหนึ่งเนาะยายเนาะ
ไปย่างไปเรื่อยยาย
ย่างเข้าไปโอ้ คักดีครับพี่น้องครับ
ได้ครับ ที่เดียวที่เดียวที่นี่กับที่นี่
นี่ใช่เอาบักแตงใหญ่ๆไปเขาไปเบิ่งนั่นนี่
ได้ไหมโอ้อีนี่บักแตงบักแตงพุ่นน่ะ
จ้า
โอ้
ยายว่าไว้ทำพัน
พุ่นน่ะบักแตงก็กำลังอีดี ทั้งศรีสะเกษทั้งอุบลเฮาหลายก็บ่ค่อยได้ปลูกขึ้นนี่เนาะ
มัน
ปลูกแต่บักพริกเว้ยแม่ยายทั้งบน
บ่เออแม่นอยู่
ปลูกพริกลูกหลานเพิ่นก็ได้
ยายก็ปลูกทุกอย่าง
อันนั้น
เออ อันนี้มีโซแนวเนาะของยายเนาะ
ผมก็ปลูกอยู่เพียงแต่ปลูกกินบ่ได้ปลูกขายคือเพิ่น
ครับครับครับ
ครับ
โอ้ทั้งนี้มีเบิดเลย ตัวบักแตงข้าวโพด
ปลูกไปทางปลูก
ระยะเวลานี่มันสิจักเดือนจังมันสิเบิดรุ่นพุ่นว่าจักสิใช้เวลาจักเดือน3-4 เดือนบ่
เก็บเกี่ยวก็คือ55มื้อครับนี่
อาสิหามื้อเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยว
ก็สิเก็บเกี่ยวไปอีกประมาณเดือนหนึงจังสิเบิด
เดือนครึ่ง
จังสิเบิดรุ่น
เออ
บ่เบิดกันยังอยู่
โอ้
กินบ่เบิดว่าซั่นเถาะครับ
เออเนาะได้3-4 เดือนอยู่ตัวนี้เนาะ
มันก็
ลงหน้า
อยู่ระหว่าง2 เดือนเอาเต็มๆคือ2เดือน
2 เดือนก็เก็บเลย
โละเลยทีนี้
เออครับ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 
บ่ไอ้นั่นนะไอ้เราก็มี
โอ้อันนี้ทางเพิ่นสวนยางเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ปลูกคือกันบางทั่วก็ได้เนาะนี่เนาะ
ปลูกพอกินล่ะครับ
เออ
บ่ได้กินก็เอา
แดนติดกันหน่อยเนาะ
ติดกัน
แดนติดกัน
นี่ของเพิ่นปลายาง
ครับครับครับ
ของผมงานหน้า
เออ อันนี้เดี๋ยวพ่อบัวนี่ของไผสาบัวนี่
สาบัวของโรงเรียนครับ
โอ้ของโรงเรียนเพิ่นโอ้มันโรงเรียนมันหั่นเนาะเรียนในหนึ่งวัดโรงเรียนอยู่นี่แม่นบ่นี่
นี่แหละอยู่ฝากฟ้า
เออ
บ้านฝากผู้เห็น
เออโรงเรียนอยู่ฝากนี่เนาะโรงเรียนอยู่ฝากนี่ไปหันเป็นวัดบ่แม่นบ่
วัดต่อกันไป
ใส่
ใช่ไหม
ออกช่องยังครับไอ้ยูทูบช่อง
ยูทูบช่องลุงคม
ของหยังเกาะ
ลุงคม คนอุบลเด้อ
ลุงคมบ่
เออ
ครับครับ
เปิดเบิ่งนี่เด้อ
ครับครับเดี๋ยวเปิด
เมียเฮาก็มาอยู่ไฮ่อยู่นาไปแล้วเนาะแม่เนาะ
ครับลบอยู่พี่นี่ล่ะ
เออบ่ต้องไป
ลบโลกลบ
ลบโลกลบภัยอยู่พี่แล้วสบายดี
ครับ
บ่ต้องไประแวดระวังเฮาอยู่พุ่น
เออ
ผู้มาก
ออกมาแล้วก็แล้ว
สับสมาผู้เฒ่าผู้ออกอะมาอยู่ไฮ่อยู่นาเลยโอ้งามคัก
ตาเราก็มาหดตั้งแต่ซื้อสามพุ่นเลย
บ่ โอ้มาแต่เช้าเลยบ่พ่อน่ะ
มาแต่ซื้อ
มาแต่เด็กเลยแม่
แต่เด็กเลย
ตี 3ออกมารถนี่
ครับครับ
รอไปพูดได้พูดดอก
เออ
อู้ปลาทางต้นบักหุ่งบักหอยผมมีบักทั่วบักแตง
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวผมสิไปรอทายเองหรอกตอนนั้น
เบียบ
เอาทำนี่ซะก่อนตอนนั้นผมสิย่างรอเองก็ได้
ครับ มันมีอยู่ฟัง
ครับรอสา
พวกนั้นก็สิออกมาแล้วหายาดีที่มาให้สีดแม่งสีดอย่างหนึ่ง
บ่แต่ว่าบ่ได้เสียดเป็นบ่นี่
จีบอยู่ครับ มันเอามันบ่อยู่
มันบ่อยู่
โอ้ที่บ่ได้
ตัดยอดนี่ตัดยอด
ตัดยอดเลยนะมันตัดยอด
นี่ จักแม่งอีหยังผมบ่เห็น
แม่งดวงแม่งหยังเป็น
ว่ามาไต่กลางคืนกับบ่มา
บ่ได้มาเลยครับ
เออ
ยามนอนไปสิมาหัวมัน
เลยนะครับเนาะ
นี่เลยนี่
พุ่นน่ะบักบวบตัวนี้ครับนี่
บวบครับ
โอ้พุ่นน่ะบักบวบพุ่นพุ่นหมากหนึงบักใหญ่พ่อพุ่นน่ะ
มันแนวแล้วล่ะเป็นแนวแล้วครับ
บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
บ่กินบ่ได้ นี่ยังกินได้นี่นี่
บักทั่วโอ้บรรยากาศดีๆ ผมมากำลังเก็บบักพริกไปติ
เก็บกำลังเริ่มลง มาจากบ้านสายๆเลยครับ
พุ่นน่ะโอ้ธรรมชาติดีๆครับนี่ขึ้นกับไม้ เอาไม้มาซักไปมันขึ้นเรื่อยขึ้นเองนะครับเนาะ
อันนี้มันบักบวบของตลาด มันเป็นหน่วยดีตัวล่ะ
นี่ครับ
นี่มันของตลาด
มันจะแนวกินเลย
นี่มัน
พูดมะเขือโอ้
มันเป็นตะกินอยู่อะจัง
โอ้นี่ครับปลอดสารพิษครับนี่
ผมว่า
ปลอดสารพิษ
ผมว่าถูแนวหน่อยบ่ได้
โอ้
คำเดียวสอง
โอ้มะเขืออันนี้มะเขือเปราะเนาะอันนี้มะเขือใหญ่นะครับ
ครับมะเขือข้างกบนี่
ข้างกบ นี่ครับข้างบ่อมีบักทั่วอีกได้นี่ บักทั่วเพิ่นมีบักฮวงพร้อมมันเฮ้ย นี่ครับ บักฮวงบักทั่ว
อันนี้เก็บเกี่ยวมาเดือนกว่า
โอ้ตอนนี้เก็บก้อนแปลงแล้วเนาะครับเนาะ
ครับปลูกก้อน
แปลงนี่แปลงกำลัง
นี่กินอันนี้มันเกิดมาใหม่
ใช่แล้วเนี่ยก็มีครับนี่
ใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่มันก็เกิดขึ้นมาให้กิน
เออ บ่อปลาเพิ่น นะครับโซนทั้งผุนที่ผ้ายางเมื่อกี้นี่โซนทั้งผุน ข้ามมาโซนทั้งนี้
หลังจากนั้นก็โละเลย เพราะว่ามันหน่วยบ่งาม
อ๋อครับครับครับ
ครับผม
อู้ พี่น้องเอ้ยเพื่อมาเบิ่งมาเบิ่ง
ดีอยู่ครับแต่มันบ่
พุ่นน่ะยาวขนาดเลย เพิ่นบ่ได้ผูกหลายแปลงนะครับเนี่ยบักทั่วสองแปลงแต่ว่ายาวคักอีหลีอะ
ปีที่แล้วนี่สี่ไหน
สี่แปลงบ่ครับ
เก็บขายบ่ทันเลยสองยาย
เอ
เจ้าได้ให้หมู่มาเก็บขายซอย
อ ปัญหาเรื่องน้ำบ่มีเฮาปล่อยน้ำมาในคลองแล้วก็
จ้า
สาดหดน้ำร่องเนาะครับเนาะหดน้ำร่องเนาะ
เครื่องสูบก็มีเครื่องนึงอยู่หุ่นนี่นะ
โอ้ สูบจากกันชลประทานมานี้
ชลประทานมาพี่
มายืมจากน้ำชลประทานเขามาไว้
ตัวนี้เฮาวิทย์ใส่แบบนี้เอา
นะเอาคุสาดใส่
คูสาดใส่เนาะครับเนาะ เอ
มันก็ง่ายไปอย่างหนึ่งบ่ได้
อ
ครับ
ครับ
ทุนแห้งเข้าไป
ตัวสองแปลงหมกแตงแปลงหนึ่งนี่ข้าวโพดกับแปลงหนึ่งพุ่นน่ะพุ่นสดอลาดเลยพุ่นน่ะ <laughs> เออครับครับครับ
พอเพียง
ครับผม
คิดว่านะครับ
เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงหน่อยพ่อเนาะ
ครับเขาย่างตามพ่อนั่นนะ
เออ
ราชการที่เก่า
เออ ตามรอยพ่อบ่อึดอยู่กินดอกเนาะผมว่าเนาะขยัน
บ่อึดครับ
บ่อึดตี
ให้อึดบ่อึดแต่มัน
เออ
ให้ได้เงินได้ทองก็บ่ได้ใช้หรอกบ่ทันหรอกครับ
ให้มีความสุขเนาะ
เออมีความสุขเขามาเห็นโชคให้โชคหน้าสิเขามีของปู่เขาก็มีกำลังใจ
หมู่ผมนั่นเฮ็ดตามอายุ
ครับครับครับ
ผมเฮ็ดได้แค่นี้
โอ้
ต่อปี
<laughs> ก็ถือว่าหลายอยู่พอ
ครับหลังจากนั้นครับถ่ายเฮ็ดแต่หน้าเท่านั้น
เออ อายุ77ปีนี่เฮ็ดได้ทำนี่โอ้บ่ธรรมดา แข็งแรงเฮาสิได้ทั้งสุขภาพร่างกายเนาะ
ครับออก
ออกกำลังกายนำ
เพราะว่าโควิดแต่ทางเขามาอยู่ทงสบายกว่า
เออแม่น
ง่ายๆก็คือแปลงทดลองแล้วนี่
ครับครับครับ
มันบ่แน่บ่แม่นนั่นหรอกมันบ่หลาย
ครับครับ
ผมเฮ็ด
แต่ว่าให้มันมีคืออย่างเก่า
ตามที่พ่อเฮ็ดได้
ครับหลังจากคุณพ่อคุณแม่คุณพาย่างชมแล้วครับเนาะ ก็ได้เห็นได้สิ่งหลายอย่างมีเบิดครับอยู่นี่เศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ตาม ปรัชญาที่พอเพียงของในหลวงเพิ่นเนาะ พาเบิ่งพาย่างพาเบิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็อยู่นี่ก็เหลือกินก็ขายเนาะพ่อเนาะ ส่วนมากก็สิเน้นกิน เหลือกินก็ขาย
ครับ
เพราะว่าผมว่าอะไรกินบ่ทนดอกนี่ มันสิกินบ่ไหวหลายอยู่ก็เลยขายนะครับ ไปเลยขายพอได้
ขายซุมื้อ
ขายซุมื้อนะครับเนาะ ซื้อปุ๋ยซื้อหยังมาหมุนเวียน
อุ้ย แต่แฮงกระแพง
นะครับ เป็นจะมีความสุขนะครับ จะมีความสุข เดี๋ยวสุดท้ายนี่นะครับเนาะ ผมจะให้เอาคุณแม่ก่อน เดี๋ยวคุณพ่อนะครับ ฝากกับพี่น้องที่สนใจว่าการเฮ็ดเกษตรนี่เป็นจังไดนะครับ มีความสุขพอจังไดต่อ เชิญชักชวนครับ แม่ว่าจังไดครับ เรื่องเฮ็ดเกษตรนี่เป็นจังได ดีบ่ครับ
ดีอยู่จ้า มาเห็นสิ่งของก็มีกำลังใจ
ครับ ครับ
<laughs> ได้กินได้ขาย แจกลูกแจกหลานไป
เชิญชวน เชิญชวนพี่น้องเฮาที่อยากเฮ็ด
ผู้ใดอยากเฮ็ด
ผู้ใดอยากเฮ็ดก็มาเฮ็ดมาเบิ่ง <laughs> มาชมเบิ่งว่าเป็นจังได
ผู้บ่เคยเฮ็ด
แม่ก็บ่ได้ว่า
ผู้บ่เฮ็ดก็ให้เฮ็ดเนาะ อยู่บ้านเจ้าของก็ได้
ผู้บ่เฮ็ดก็ถ้ากินนำยายก็ได้
หน่อยก็หาหลาย
ยายจะเอาไปขาย
หน่อยก่อนจะไป
ก็แม่นตัวเนาะ
ผู้ใดมีที่มีทางก็เฮ็ด
ก็เฮ็ดไป พอได้กินได้อยากไปซั่นล่ะ
บ่มีแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ
เฮามันมีความสุขนะครับ ใครก็อยู่ซื่อเนาะครับเนาะ
ดีกว่าอยู่ซื่อ
ครับ นี่ ได้กินได้ขายได้ใช้
มันเห็นของปลูกของฝังเฮาก็มีกำลังใจอยู่ดอกจ้ามันออกมามันก็หัวใจมันเปื่อยเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ <laughs> ครับ การปลูกผักปลูกหญ้าเป็นความสุขนะครับ ออกกำลังกายเนาะแม่เนาะ ออกกำลังกาย 60 นะครับ เฮาเหลือ
เลยปีใหม่
เหลือกินก็ขาย ขายใส่ก็แม่ ขายอยู่ใส่ก็
ขายแถวบ้านนี่ล่ะ
ในตลาดป่ะครับ ในบ้าน ขายในบ้านเนาะ
ตลาดดอก แถวบ้านแถวเฮือนเฮา คนพี่น้องเฮานี่ล่ะ
มันบ่ถึงตลาด
เป็นมัดบ่
บ่ถึงตลาด เป็นมัด มัดละ 10
คันถึงตลาด
คันบักแตงจังซี่นี่ถุงละ 20 นี่ ยายขาย 5 ลูก
แตงต้อง 20
ผลผลิตกำลังออกเลยเนาะ ยังจะขายดี
มันบ่มีไผปลูก
เออ
มีแต่ยายเอง บ่แม่น
ขายข้าวโพดอยู่นี่
มื้อหนึ่งสิได้อยู่จักร้อยประมาณ 200-300
มื้อวานเราไป 500 อยู่
โอ้ นั่นดิครับ เหลือกินก็ขายพี่น้อง
ที่กล้า
500
แล้วได้ครับ
โอ้
ถ้ามันออกหลายๆ คือปีกายเกี่ยวละพันก็มี
นั่น ครับ ครับ
ไปขายกับ
ได้กินแล้วขาย
มันหังด้นหลายมื้อ
ยังเป็นรายได้เฮาอีกเนาะครับเนาะ
จ้างคนซอยเก็บ โอ้ ไปขายซอยนะครับ มันหลาย เต็มรถ เต็มรถเลย
ใส่รถไปดิ มันกำลังขึ้นแล้วจะน้อย ขายบ่ทันน่ะ <laughs> ได้กินกันขาย
แต่ว่าบ่ปลูกหลายปีนี้
ครับ ครับ ความสุขเพลิดเพลิน พุ่นน่ะ
โอ้ เอาบักโลมาให้
โอ้ย พ่อเราบักถั่วมาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
มาให้
เออ ถั่วมาฝากพร้อม ของฝากพร้อม
นี่แหละ
ไปหาถุงใส่
โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณนะ เป็นบ้านเดียวกันเนาะ คนอุบล ศรีสะเกษ
ทางหลังบ้าน
ทางถุงบ่ใหญ่ ถุงน้อย
เอาใหญ่มาก
ว่าจะหุ่มน้อยมันนี่นะ ไอ้นี่
ลูกเต้าก็ไปอยู่กรุงเทพฯ ไทย เขาก็มายามปิดพุ้นตั๊วเนาะ เทศกาลเนาะ เออ ลูกหลานก็ได้เนาะ มาซุ่มมาแซว มาก็สิลงมาหน้าพี้ล่ะวะ
ครับ มาอยู่หน้านะ
แต่ก็แซวอยู่ กินปูกินปลาพี้เนาะ
กุ้งใส่เบ็ดกุ้งก็พอได้กินอยู่ครับ
เออ
กินเนี่ย พอได้กิน
เออ ปลาก็พอได้กิน
ครับ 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 โอ้
เออ หมอนี่โตคือบ่ไปเบิ่งเอามา
ขึ้นร้านผมมานี่เลย กบตั้ง 10 โต
ครับ ครับ ครับ
กบเขียดเบิดดอกครับ น้ำอึ่งนี่ฝนตกมันก็เต็มเลยครับ
เออ กบเขียดปูปลาน้ำอึ่งหมด ฝนตกฝนลง
เนี่ยผมก็เลย